เจองานไม่หมูเขาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผมชาแนลนะคะ รถติดลมค่ะทุกคน งานหมูหมูที่ไม่หมูเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนค่ะ อันนี้ขึ้นยากหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจำลิฟต์ล้อเลย ดูความจำนะคะ แหนบถึงพื้นเลย โอ้โห ตรงนี้น่าจะมาไม่ได้แล้วนะคะ น่าจะได้เจาะที่ใหม่แล้ว น่าจะไม่ได้ทั้งแถบเลยหรือเปล่า นี่ ได้เจาะที่ใหม่นะคะ อันนี้ขุดสระถมสระนะคะ เป็นงานที่สองแล้วที่ขุดสระถมสระ อันนี้เสี่ยเจมอยู่หัวขาวนะคะ ส่วนน้องซีโน่อยู่คันขาวนะคะ คันที่ติดเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทางใหม่จะเป็นยังไงนะคะ จะ เสี่ยเจมส์จะไปทางไหนเนาะบัน เสี่ยเจมส์ดูนะคะ เสี่ยเจมส์จะไปทางไหน จะไปได้ไหมนะคะ ไปทางเดิมแต่ว่าออกคนละทาง โอ้โห บวมเบียมเลย โอ้ เกือบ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  ไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ไปอีกรอบนึงไม่ได้แล้วนะคะ เกือบตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ ถ้าเหยียบไม่พุ่งคือเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้นี้ เกือบไปแล้ว เกือบไปเททิ้งอีก อันนี้งานยากของงานหน้านี้นะคะ ความยากของงานหน้านี้ ชึบ งานนี้ต้องได้ดันไปด้วยทุกกองนะคะ อันนั้นคือถมสระ อันนี้คือขุดสระ อันนั้นเป็นสระเดิมนะคะ สระเดิม จะถม ส่วนสระใหม่ ส่วนสระตัวนี้ก็เป็นสระอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้ขยายเพิ่ม ตัวนั้นจะถม ความง่ายที่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละป่านะคะทุกคน ทีมงานน้องซีโน่ค่ะ
คนมื้อเช้าผมก็ได้มาเป็นเมนูกะเพราหมูกรอบเมนูโปรดของผม อยากบอกว่าร้านนี้ให้หมูกรอบมาชิ้นใหญ่และฉ่ำมากน้ำกะเพราราดมาในข้าวแบบฉ่ำๆเป็นร้านหมูกรอบที่ผมสั่งมานะหน้าตาดูน่ากินที่สุดแล้วครับทุกคนแต่ติดอยู่อย่าง
อันนี้เจาะที่ใหม่แล้ว ไปได้แบบสบายเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่เที่ยว ไม่รู้ว่าจะน่วมอีกไหมนะคะ อันนี้เสียเจมส์ คันนี้เสียเจมส์นะคะเดี๋ยวเราอยู่คันนี้กับน้องซีโน่นะคะ
เดียวเนื้อหมูกรอบที่เขาเอามาทำมันติดมันเยอะเกินไปร้านเขาจะทอดเป็นไข่ดาวแล้วก็เป็นผัดกะเพราอีกทีส่วนมื้อเที่ยงผมก็ได้มาเป็นผัดกะเพราไข่ดาวเป็นผัดกะเพราไข่ดาวแบบที่เอาไข่ดาวไว้ผัดกะเพราเลยนะครับทุกคน
อ้าว สวัสดีครับ FC หน่อย สวัสดีครับกินข้าวอยู่นะคะตอนนี้พระเอกของเรากินข้าวอยู่
เมนูที่แปลกที่ไม่เคยเห็นร้านไหนทำมาก่อน ส่วนรสชาตินี่ก็อร่อยลงตัวเลยครับทุกคน ส่วนมื้อเย็นผมก็สั่งผัดกะเพราหมูสับมากิน อันนี้จะเป็นร้านประจำเวลาที่อยากกินเมนูแซ่บๆเพราะว่ารสชาติผัดกะเพราเขาทำได้ถึงพริกถึงขิงมาก
เดี๋ยวรอให้น้องกินข้าวเสร็จแล้วน้องก็มาขับนะคะ
ความเผ็ดความแซ่บความหอมของใบกะเพราแถมยังมีความฉ่ำมาด้วย
ถอยเข้าแล้วถอยเข้าแล้ว ถอยเข้าแล้ว
สับกะเพราลงไปราดใส่กับข้าวแล้วคลุกให้เข้ากันคือโคตรอร่อย
มีคันของเราไปยากกว่าเพื่อนนะคะ
ส่วนคลิปนี้ผมจะมา แกะดองน้ำปลาขวดของแคมเฮาส์ครับทุกคน
ชึบ ปล่อยยัง ปล่อยแล้ว ดูความออกบ่อยาก อู้ เราก็ไปได้เหมือนกันรอบนี้ โอ้โห ชึบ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  โอ้โห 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 อันนี้คือรอรถดำ เอ้ย รอรถไถอยู่นะคะ รอรถไถไถเสร็จ เราจะเข้าไปนะคะ ถอยเท ประมาณนี้นะคะ ตาเราถอยเข้าไปแล้ว <laughs> จะรอดไหมทุกคน